สวัสดีครับ วันนี้เขายินดีพบกับรายการ MLG นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Tr-inter กันนะครับ เข้าไปดูกันเลยที เข้ามาแล้วมันจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ เข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
เธอรักเขาก็
เพลงเสียงดัง เข้ามาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วก็เข้ามาในที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ
มีหัวใจ
ที่ดาวน์โหลด ถ้าโหลดเป็น2ไฟล์นี่จะนานหน่อยฮะ แต่ถ้าใครอยากโหลดแบบเร็วๆนะฮะ ต้องเข้า utorrent เดี๋ยวผมจะไป เข้ามาหาใน Google นะฮะ เขียนว่า utorrent นี่ ฮะ เราก็ต้องเข้ามาดูนะฮะ เดี๋ยวผมหาเว็บก่อน เว็บมันโหลดยาก เดี๋ยวนี้หาโหลดยาก แต่ก่อนนี่หาแป๊บๆก็เจอ ในนี้นะฮะ แล้วก็ต้องกดดาวน์โหลดไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ด้านล่าง description แล้วก็ สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ เข้ามา รับ point ฟรีนะฮะ เนี่ย เขาจะเขียนว่ารับ point ฟรี ฮะ แล้วก็ ดู ครับ เราก็จะไปดูหน้าตาก่อนติดตั้งกันนะครับ เข้า utorrent นี่นะครับ นี่คือ หน้าตาของมัน นี่คือหน้าตาของมัน แล้วก็รันไป แล้วก็นี่ และนี่ก็คือเลือกที่ติดตั้งนะครับ ติดตั้งมาแล้ว เราก็จะไปดูนะครับ หน้าตามันก็มาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ อย่าเพิ่งค้างสิ นี่ รันเสร็จก็จะเป็น ถ้ารันเสร็จแล้วกดคลิกเข้าตรงนั้นจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แต่ผมจะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนภาษานะฮะ เราต้องไปโหลดไมโครอะไรมาไม่รู้จำไม่ได้ฮะ นี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย